สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาฝึกเขียนพยัญชนะไทยนะคะ วันนี้ก็มี 2 ตัวนะคะ ตัวแรกขอไข่นะคะ ขอไข่ออกเสียงขอ แล้วก็ชอช้างออกเสียงชอ ทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนนะคะ วิธีการเขียนขอไข่ สังเกตขอไข่กับชอช้างจะคล้ายๆกัน แต่ขอไข่ไม่มีหาง ชอช้างมีหาง แต่วิธีการเขียนเขียนเหมือนกันนะคะ สังเกตนะคะว่าหัวของขอไข่จะไม่ชนเส้นนะคะ จะอยู่เส้นที่2นะคะ เวลาม้วนหัวนะคะ ให้เริ่มที่หัวด้านล่าง เด็กๆต้องจำให้ได้นะคะ ว่านี่คือหัวด้านล่าง นี่คือหัวด้านบน แต่วิธีการเขียนขอไข่ต้องเริ่มที่หัวด้านล่างแบบนี้นะคะจุด ขึ้น เดิน หน้า ใส่กะลา คว่ำสไลเดอร์เล็กๆ แล้วก็ลงเส้นตรง เดินหน้าเลาะเส้น แล้วก็ขึ้นเส้นตรงนะคะ ทีนี้ถ้าเด็กๆต้องเขียนเองนะคะ อย่าลืมว่าเริ่มที่หัวด้านล่างนะคะ จุดที่หัวด้านล่างอ่ะจุด ขึ้น เดิน หน้า ใส่กะลา คว่ำสไลเดอร์ลงมาเล็กๆ แล้วก็ลงเส้นตรง เดินหน้าเลาะเส้น แล้วก็ขึ้นเส้นตรงแบบนี้นะคะ พยายามเขียนให้ตรงที่คุณครูจุดให้นะคะ ทีนี้เรามาดูชอช้างบ้าง ชอช้างเขียนหัวเหมือนขอไข่แต่ต่างกันที่หางนะคะ เริ่มที่จุดด้านล่างเหมือนกัน เริ่มที่หัวด้านล่างนะคะจุด ขึ้น เดิน หน้า ใส่กะลา คว่ำสไลเดอร์ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ลงเส้นตรง เดินหน้าเลาะเส้น ขึ้นเส้นตรง แล้วก็ถอยหลังเส้นโค้งนะคะ แล้วก็ขึ้นเส้นเฉียงแบบนี้ เขียนซ้ำรอยของคุณครูได้เลย แต่เริ่มหัวให้ถูกทางแค่นั้นเองนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ระบายสีให้สวยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเขียนพยัญชนะไทยเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ